เจ็ดวันห้าร้อยบาทปลากระป๋องครับ
ได้รับภารกิจจากพี่โค้ดให้ใช้ชีวิต เจ็ด วันด้วยเงินแค่ ห้าร้อย บาท ด้วยความที่เราเป็นคนชอบทานอาหารอยู่แล้ว เลยคิดว่าจะเอาตัวรอดด้วยการทำอาหารกินเอง จากวัตถุดิบยอดนิยมในช่วงสิ้นเดือน นั่นคือปลากระป๋องค่ะ มาดูกันว่าเอิงจะทำได้ไหม
นี่คือตัวท็อปของออฟฟิศเรานะเกี่ยวกับถ้าเป็นวงการการทำอาหารนี่เขาถือว่าคนที่ยอดเยี่ยมของจริง
ไปค่ะ เราไปซื้อกับข้าว list มาแล้วว่าต้องใช้อะไรบ้าง list ไว้ในมือถือนะ
พี่จะบอกว่านี่คือผู้หญิงที่พี่กับเขาจะเจอกันที่แผงผักนี่คือภาพประจำที่พี่เจอเอิงพี่ไปซื้อผักทีไรเจอเอิงทุกทีเพราะนั้นพี่มั่นใจว่าคนคนนี้จะทำให้ตอนนี้ออกมาสนุกมาก นี่เราไอ้ไอ้กำละห้าบาทเนี่ยประจำเลยซื้อด้วยกันประจำเลยบางทีก็คอมเมนต์กันอยู่
และนี่คือของทั้งหมดที่ได้มานะคะ ตาม list รายการที่ list เอาไว้เนาะก็คือได้ข้าวมาอันนี้ อันนี้กิโลละสี่สิบหกบาทได้มาหนึ่งกิโลค่ะ มีปลากระป๋อง มีพวกผักนะ ผักก็จะได้ใบโหระพากะเพราเครื่องต้มยำ ตรงเนี้ยได้มาแปดสิบบาททั้งหมด แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ได้มาหกฟองสามสิบเอ็ดบาท แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงไทยเนาะเผื่อกินอะไรแซ่บๆอะไรเงี้ย ก็ยี่สิบบาท รวมทั้งหมดนี้สองร้อยแปดสิบห้าบาทวันแรกที่เสียไปนะคะ สิ่งที่จะใส่ในเมนูแรกก็คือทำยำปลากระป๋องนะคะ สิ่งที่เราเตรียมไปก็จะมีปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง
คลาสสิกเมนู คลาสสิกเมนู
และเครื่องยำ ซึ่งก็จะมีมะนาว พริก ใบมะกรูดซอย และหอมแดงค่ะ
แค่เมนูแรกก็ผ่านแล้วเห็นเอิงเต็มก็ผ่านแล้ว
อีกเมนูจ้า เป็นผัดกะเพราปลากระป๋องจ้ะ เดี๋ยวเราไปผัดปลากระป๋องกัน วิธีทำ เราจะเอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดก่อน หลังจากนั้นใส่ปลากระป๋องลงไป แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ค่อยใส่ใบกะเพราเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ
เอิงมาอยู่กับแม่บ้าน YouTube เถอะเขาควรจะมาอยู่แม่บ้าน YouTube แม่บ้านโซเชียลนะใครอยากเห็นไปอยู่ย้ายนะครับลองพิมพ์หน่อยว่าเอิงแม่บ้านโซเชียล
เราจะกินมื้อแรกของวันนี้กัน แต่ว่าเราไปกดน้ำฟรีก่อน เป็นน้ำฟรีของออฟฟิศนะจ๊ะ ว่าวันนี้ระหว่างวันเราก็จะบรรเทาอาการหิวด้วยการกินน้ำเปล่า กินน้ำเปล่า
โอ้
นี่จ้ะ มื้อแรก หลังจากที่เราไปจ่ายกับข้าวมาเมื่อเช้า
มีน้ำยามาอยู่ ใช่ไหม ดี ไข่แดงไข่เค็มไหม
ว้าว
เนี่ยคนทำอะไรน่ากินน่ะแค่เอาของมาเรียงก็ยังน่ากินเลย แจ๋วมากคุณ
แล้วมองข้าวคนอื่นด้วยสายตาแบบอยากกินด้วย
ให้เยอะนะ
เหลือมะนาวอยู่ซีกหนึ่ง เราจะเก็บกลับไปด้วยเพื่อเอาไปไว้ใช้ในมื้อถัดไป
เก็บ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 มะนาวเลยเหรอ
วันที่หนึ่ง ซื้อของที่ตลาดและปลากระป๋องไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า บาท เหลือเงิน สองร้อยสิบห้า บาทค่ะ เริ่มวันนี้นะคะที่จะทำก็คือน้ำพริกปลากระป๋องกับข้าวผัดปลากระป๋องโดยใช้ของที่เราซื้อมาเมื่อวานเนาะ วิธีทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ เราจะต้องเอาหอมแดงกระเทียมและพริกไปคั่วในกระทะก่อน หลังจากนั้นก็เอามาตำให้ละเอียดและใส่เกลือลงไปด้วย เพื่อให้ตำง่ายขึ้นค่ะ ตำให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลยค่ะ
มันต้องอย่างนี้ถูกต้องทำได้ดี โอ้โห
เสร็จแล้วจ้า น้ำพริก ส่วนนี่คืออีกเมนูของวันนี้ข้าวผัดปลากระป๋องนะ เริ่มผัดกระเทียมก่อน พอกระเทียมเริ่มสุกก็ใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลย ผัดอีกสักแป๊บก็ใส่ไข่ไก่ลงไปผัดต่อ หลังจากนั้นใส่ข้าวลงไป แล้วเราค่อยมาปรุงรสชาติตามที่ชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วไปทำงานกัน ไปเจอกันที่ออฟฟิศจ้า เมื่อน้องที่รู้จักขายแซลมอนดอง แต่เซตละสองร้อยบาท ในส่วนของเราที่ทำภารกิจ เจ็ดวันห้าร้อยอยู่นั้น ขอเซตสามสิบบาทได้ไหม
เซตสามสิบบาทได้ไหม
ฟังก็ถอดใจเนาะซื้อแซลมอนต่อจากน้องราคาสามสิบบาท
แซลมอนสามสิบบาททุกคนสามสิบบาทเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันแซลมอนสามสิบบาทเอ
ปลาแซลมอนค่ะ
อวันที่สองครับน้ำพริกปลากระป๋องจ้า
โอ้ตายละสงสารว่ะทำดีนะแต่พี่ว่าที่น้องทำอยู่พี่ว่าดีกว่าดีกว่าแซลมอนนะ
มื้อเย็นข้าวผัดปลากระป๋องที่เราผัดมาเมื่อเช้า ทุกคนว่าเยอะหรือเปล่าคิดว่าเราจะกินหมดไหมแต่เราควรจะต้องกินให้หมดหรือเปล่าหรือเราเก็บไว้กินมื้อดึกอีกมื้อนึงให้เพื่อนชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
รสมือเหรอ
อืมรสมือ
โอ้มีเอาเพื่อนมาชิมเพื่อนก็ให้กำลังใจ <laughs> น่ารักเฮ้ยแต่เขาแต่คนนี้คุณเอิญนี่ของแท้คุณจำตอนเราทำกับพี่หมูได้ไหมคนนี้ก็มาช่วยทำ
วันที่สอง เอิงขอซื้อแซลมอนต่อจากน้องมาในราคา สามสิบบาท ตอนนี้เหลือเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะทำมาวันสามวันแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการทำภารกิจนี้คือการตื่นมาทำกับข้าวแหละ วันนี้ก็จะทำไข่เจียวห่อหมกกับเมนูไข่ตุ๋นนะคะ ก็คือเมนูนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ แล้วก็มีพริกแกง
มาอยู่เร็วมาอยู่แบบพ่อบ้านเถอะมาช่วยพี่เถอะ
พริกแกงเผ็ดสำหรับทำห่อหมกเนาะปรุงรสน้ำตาลนิดเดียว
ดูดิโอ้
ใส่ปลากระป๋องแล้วเตรียมลงทอดได้เลยจ้า
โห ขึ้นเลยเห็นแล้วขึ้นเลย
หนึ่งสองสาม
ไข่เจียวที่ถูกต้อง
จำไม่ได้ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ นี่ไปทำเมนูไข่ตุ๋นกันต่อนะจ๊ะ ก็จะตีไข่ก่อน อันนี้เป็นน้ำปลาใส่เยอะหน่อยได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเติมน้ำ ก็คือที่นึ่งเอาไว้ เสร็จแล้ว จ้า
เฮ้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนคนแล้วได้ไหมชอบดูคนแบบทำ cooking นี่คือทำถูกต้องอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนคนแล้วแล้วกัน
ถึงเวลากินข้าวของเรา มีแค่นี้ไข่ตุ๋นเพราะว่าใช้ไข่แค่ฟองเดียวดูถ้วย
หรือนี่แม้เจ็ดวันห้าร้อยพี่เป็นคนกินคนเออเป็นคนทำ ทำไมคิดอะไรที่มันสบายวะ เอางี้แล้วกันพี่เริ่มเห็นอะไรบางอย่างละเดี๋ยวเราทำท้ายปีไหมถ้าใครทำดีๆเราทำปลายปีเราเอาผู้ชนะเราทำเจ็ดวันห้าหมื่นเอามา ปลายปีคุณผู้ดูอยากดูไหมเจ็ดวันห้าหมื่นผู้ชนะได้เจ็ดวันห้าหมื่นเจ็ดวันห้าหมื่นบาทอยากดูใครอยากดูพิมพ์มาบอกนะ
เราเอาข้าวไปอุ่นกันดีกว่าค่ะ อืม อร่อยเนี่ย ชามสุดท้ายค่ะของวันที่สาม ซึ่งเหลือปลากระป๋องกระป๋องเดียว และเงินในกระเป๋าอีกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท อย่างที่เอิงบอกตอนนี้ปลากระป๋องเหลือแค่กระป๋องเดียว เลยต้องมาซื้อของเพิ่ม แต่เงินที่มีอาจจะไม่พอวันที่เหลือ เอิงเลยลองคิดแผนใหม่ที่จะช่วยให้เรารอดจากภารกิจนี้
โอเค ถ้าเราคิดว่าเราจะทำปลากระป๋องเอง เริ่มจากอะไรก่อน
ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นนะปลาซาบะก็น่าจะเอามาทำได้ และทุกคนจะต้องตกใจกับราคาปลาซาบะเว้ยตัวละสิบห้าบาท คุณพี่แกถูกเกินอ่ะ โอเคค่ะ เราได้ปลาซาบะมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งราคาถูกมากทุกคนสามตัวสี่สิบห้าบาท คิดว่าน่าจะทำไว้คืนนี้เลย รอชมกันนะคะ ได้วัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะมาทำปลากระป๋องกันแล้วนะคะ เริ่มกันตอนแรกก็คือเอาเคี่ยวซอสก่อนค่ะ
ยังไงทำเองก็ดีสุดอยู่ละ
ก็คือมีเท
อืมน้ำแม่ทำไมล่ะวะ
ซอสมะเขือเทศใส่ลงไปในหม้อเนาะ ตั้งไฟแล้วใส่น้ำเปล่า คิดว่าน่าจะต้องปรุงรสให้มันจัดหน่อยไหม มารสนี้แหละ กลิ่นอะไรเงี้ย เหมือนปลากระป๋องเลยเด้อทุกคน เนี่ย และปลากระป๋องเราเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาได้แต่รสชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพิสูจน์กัน วันที่สามเราคิดว่าจะลองทำปลากระป๋องกินเอง เลยไปซื้อปลาซาบะมาในราคา สี่สิบห้า บาท ทำให้ตอนนี้เอิงเหลือเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนะเราก็ทำปลากระป๋องเอาไว้แล้วเนาะ วันนี้ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะ cooking อะไร นอกจากการที่จะจะชิมปลากระป๋องที่ทำเองอันนี้ แล้วก็อีกมื้อนึง คิดว่าจะไปหา อย่างอื่นกินและเบื่อปลากระป๋องแล้วอะทุกคน ทีนี้ก็เลยหาดูว่าแถวๆบ้านนะมันมีกับข้าวอะไรถูกๆไหมอะไรเงี้ยค่ะ ไปเจอมาเป็นร้านข้าวแกงค่ะ ขายกับข้าวให้กับละสิบบาท กับละสิบบาท ก็เลยว่าเดี๋ยวจะแวะไปซะหน่อย แล้วไปเจอกัน คือเราจะไปร้านนี้ใช่ไหมข้าวแกงราชาสิบบาทนี่
ข้าวแกงราชาสิบบาท
หมุดหมายถึงแล้วแต่ เป็นสภาพนี้ค่ะ ร้านน่าจะได้ปิดตัว ลงไปแล้ว โอ้ my god แต่มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สิ่งที่เราจะซื้อคือชามเล็กครับยี่สิบบาท น้ำซุปอร่อยมากทุกคน
แหมอร่อยอร่อยยันน้ำซุปไปนะพอไม่ได้กินนานเป็นเหมือนผมไหมครับเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ ขอน้ำซุปเยอะๆได้ไหมครับเป็นไหมพี่เป็นประจำเลยไหว้สวยเนี่ย
หิวแล้วไปกินข้าวกันไหม ก๋วยเตี๋ยวมันย่อยไปนานแล้ว ชิมปลากระป๋องทำเองครั้งแรกเราขอลองแบบคำเล็กๆก่อนเพราะว่าไม่มั่นใจ อ๋อ
อร่อยอยู่
บ้าบอทำอะไรก็อร่อย
หักคะแนน <laughs> แต่เขาทำอร่อยจริงอันนี้ยอม
ปิ้ว
เก่งมาก
วันที่สี่เริ่มเบื่อปลากระป๋องแล้วเอิงเลยไปหาของกินแถวบ้านเป็นก๋วยเตี๋ยวราคายี่สิบบาทตอนนี้เหลือเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วเกินครึ่งทางแล้วเนาะเราก็จะยังกินปลากระป๋องต่อไป วันนี้ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูไข่เจียวห่อหมกปลากระป๋องอะซ้ำอีกเมนูหนึ่งก็คือจะทำอะไรที่แบบว่าร้อนๆสดๆน้ำๆซึ่งก็คือโป๊ะแตกปลากระป๋องนะคะ
โห ในหัวเมื่อกี้คือมาม่าปลากระป๋องแน่นอนโอ้โหโป๊ะแตกเลยเหรอวะ
ตอนนี้ของในตู้เย็นที่เราซื้อมาก็ยังไม่หมดนะคะ พวกผักต่างๆ เอิงใช้วิธีแบ่งเก็บในช่องฟรีซไว้ ทำให้ผักยังสดอยู่ ลองเอาไปทำตามกันได้นะทุกคน ก็จะเตรียมเครื่องโป๊ะแตกก่อนนะคะ ใส่เครื่องต้มยำต้มน้ำนะคะใส่ปลากระป๋องลงไปเลย
เออมาช่วยพี่ทำแม่บ้านหน่อยทีแม่บ้าน YouTube พี่ทำไอเดียอยู่ตอนนี้ <laughs> พี่อยู่ห้องประชุมนะหิวมากเลยมีไข่เจียวเหลือไหม แต่ว่าถือว่าหน้าง่วงนี่ถือว่า continue มากนะเพราะว่าหน้าง่วงทุกวัน แล้วพอเปิดบทจากซีนนี้จะเป็นเข้าสู่หน้าสวย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณผู้ดูของเราดูนะครับสามสองหนึ่งอ่าสวยแล้วเห็นไหมนี่
วันที่ห้าครับมีเมื่อเช้าทำโป๊ะแตกปลากระป๋อง มันก็จะโป๊ะแตกแบบมีแค่ปลานะทุกคน
รถก็มีแม่
ปลา คือปัญหาเดียวของการกินปลากระป๋องที่ตัวเองทำเองอะคือมีก้างคือมีก้างทุกคน อันนี้คือมื้อเย็นวันที่ห้าค่ะทำซ้ำแต่วันนี้ไม่ไหม้เหมือนวันนั้น ยังไม่ได้กินเลย เค็มเค็มกินกับข้าวแล้วจะพอดี วันที่ห้าเอิงทำกับข้าวมากินในออฟฟิศไม่ได้ใช้เงินสักบาทเหลือเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่าเดิมค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะก็เลยได้อยู่บ้านใช่ไหมก็คือเน้นนอน <laughs> นอนตื่นสายไปเลย
นอนตื่นสายไปเลย
ซึ่งวันนี้มื้อแรกที่เราจะทำนะคะก็คือปลากระป๋องผัดพริกแกง เริ่มทอดไข่เจียวกันก่อนเลยหลังจากนั้นก็ทำปลากระป๋องผัดพริกแกงต่อเริ่มจากเอาพริกแกงใต้ลงไปผัดก่อน และใส่ปลากระป๋องตามลงไป พอใกล้สุกใส่ใบโหระพาและใบมะกรูดลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ
น่ากินไหมเนี่ยผักเยอะกว่าปลาอีกแล้วเสร็จแล้วปลากระป๋องผัดพริกแกงไข่เจียวปึ๊บเดี๋ยวชิมกับข้าวก่อนไม่ได้หาสูตรด้วย เออรู้ว่าอร่อยนะคะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเอากินกับคู่ไข่เจียวนะโอ้โห อ่ะ อืม อืม อืมข้าวหมดแล้วไปค่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรหรือเราจะซื้อกินเดี๋ยวว่ากัน
ถ้าพี่บุกถั่วที่บ้านพี่ฟรีปะ ครับเมล็ดพันธุ์โหดจังรายการนี้
วันนี้ก็คือวันที่วันที่หกเนาะแล้วขี้เกียจทำมื้อเย็นแหละงั้นออกมาหาซื้ออะไรกินดีกว่า
เนี่ยพี่จะเจอเขาแบบนี้แหละแย้งตรงแผงผักเจอที่แผงผักทุกครั้งอ่ะ
ชื่อร้านเสรีผัดไทยหอยทอดราคาผัดไทยเขาเริ่มต้นที่สี่สิบบาท กลับไปกินข้าวที่บ้านกัน ยังได้อยู่นะทุกคนเปลี่ยนมูดบ้าง อร่อยนะถึงว่าคนเยอะอยู่ในร้านเนี่ย แต่มื้อเย็นค่ะใช้เงินเพิ่มไปสี่สิบบาทเหลือแปดสิบบาทคิดว่าภารกิจนี้จะเหลือเงินที่แปดสิบบาทนี่แหละเพราะเราจะไม่ซื้ออะไรแล้วพรุ่งนี้
วันที่หกมื้อแรกเอิงทำปลากระป๋องผัดพริกแกงและตอนเย็นเอิงไปซื้อผัดไทยราคาสี่สิบบาทตอนนี้เอิงเหลือเงินแปดสิบบาทค่ะ
ภารกิจเจ็ดวันห้าร้อยวันสุดท้ายวันนี้เราจะทำการขนทุกอย่างที่เหลืออยู่มาทำกับข้าวกันข้าวสารนะยังเหลืออยู่แต่วันนี้น่าจะไม่หุงข้าวแล้วเพราะเรามีข้าวที่หุงแล้วแล้วก็มีปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง
มีพวกตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม
วันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำเป็นข้าวต้มปลากระป๋องแล้วอีกอย่างน่าจะทำเป็นข้าวผัดปลากระป๋องคิดว่าเดี๋ยวทำไว้เลยเย็นจะได้แค่อุ่นอย่างเดียวเพราะว่าขี้เกียจทำแหละ นี่ด้านนี้คือไว้ทำข้าวต้มส่วนด้านนี้จะเอาไว้ทำข้าวผัดนะจ๊ะ
เมนูแรกเราจะทำข้าวต้มปลากระป๋องก่อนใส่เครื่องทำต้มยำลงไปต้มในน้ำหลังจากนั้นใส่ข้าวลงไป
พอให้ข้าวมันแบบเขาเรียกอะไรข้าวแตกข้าวบาน
พอทุกอย่างเริ่มสุกให้ใส่ปลากระป๋องลงไปและปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลและบีบมะนาวลงไปตอนท้ายค่ะ
บีบมะนาวต้องตอนท้ายนะครับห้ามอยู่ตอนมีไฟ
เมนูสุดท้ายทำข้าวผัดปลากระป๋องกันผัดกระเทียมให้พอสุกและใส่ปลากระป๋องลงไปหลังจากนั้นใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ผัดไปเรื่อยให้เข้ากันตามด้วยผักที่เหลืออยู่พร้อมปรุงรสตามใจชอบก็ถือว่าเสร็จแล้วจ้า
นี่ค่ะข้าวต้มปลากระป๋องของทุกคนหน้าตาอาหารแบบอาหารคนรวยสุดๆ
เก่งมาก
อืม อืมสดชื่นทุกคนเคยกินปะตอนเด็กๆที่เอาข้าวสวยแล้วราดน้ำน้ำแกงเยอะๆจนมันเป็นแบบเหมือนข้าวต้มอ่ะ คือเดียวกัน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันมื้อเย็นเลยละกันเดี๋ยวขอตัวไปกิน ข้าวต้ม ซึ่งเดี๋ยวเราสิ่งนี้ไปอุ่น ไปอุ่นมาแล้ว และก็เหลือแตงกวาอยู่สองลูกทุกคน ข้าว วันที่เจ็ดวันนี้เอิงทำอาหารกินทั้งสองมื้อและไม่ได้ใช้เงินสักบาททำให้เอิงทำภารกิจเจ็ดวันห้าร้อยบาทสำเร็จแบบมีเงินเหลือตั้งแปดสิบบาทค่ะยังเหลือแปดสิบบาทนะทุกคนว่าไปเออว่าบาปเงินเหลือเด้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูติดตามมาจนจบนี้ชอบเมนูไหนก็เอาไปทำตามกันได้นะคะก็ขอลาไปกับการกินข้าวเป็นข้าวผัดปลากระป๋องครับ เย้
ได้รางวัลยังอ่ะได้อะไรไปบ้างป่ะอ่าอย่างนี้แล้วกันแปดสิบเอาคูณสิบแล้วกันเอาพี่ฝากไปแปดร้อยบอกไปกินเลยมื้อหนึ่งแล้วก็นี่คือหนึ่งในแคนดิเดตผู้จัดไปสู่รอบสุดท้ายนะครับรอบ season finale ของเราจะเป็นเออเจ็ดวันห้าหมื่นบาทเจ็ดวันห้าหมื่นบาทช่วงปลายปีสนุกกว่าตายพี่อยากดูอ่ะคนนึงอ่ะบอกก่อนไปหิวปลาป๋องละ
สวัสดีค่ะหลังจากเราทำภารกิจเจ็ดวันห้าร้อยสำเร็จเราก็เลยได้รับมื้อรางวัลวันนี้ก็เลยมากินเป็นชาบู ที่ได้กินหมูแล้วทุกคนหลังจากกินปลากระป๋องไปหมู ค่ะขอบคุณพี่โค้ดค่ะ
สนับสนุนโดย เดอะธนาลัยเกาะเต่า ให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ พบกับความสุขของการพักผ่อนอย่างแท้จริง